เร็วเร็วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อุ้ยจ่าช่วยจ่าช่วยพี่เขา เจอแล้วนะคะทุกคน โอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มเลย ต้องช่วยถึงที่สุดก่อนค่ะ หลบหลบเลยหลบหลบพี่หลบ หลบเลยหลบ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นวินาทีชีวิตก็ว่าได้ค่ะเหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะในพื้นที่ถนนเรียบเชียงแสนตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดที่มีน้ำท่วมเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเป็นช่วงที่เรือเจ้าหน้าที่ลำอื่นๆนะคะเห็นว่ามีเรือยนต์ของกู้ภัยลำหนึ่งเนี่ยเกิดคว่ำคนในเรือเนี่ยตกลงไปในน้ำหนึ่งในนั้นคือคุณยายวัย71ปีและจริงๆมีผู้ป่วยผู้สูงอายุอีก2คนเจ้าหน้าที่อีกคือรวม5ชีวิตตกน้ำไปนะคะ คือกู้ภัยลำที่เข้าไปช่วยเหลือเขาก็นำตัวคุณยายขึ้นมาได้คนอื่นๆเนี่ยยังมีสติดี
ครับ
แต่ว่าคุณยายวัย71ปีอาการไม่ดีค่ะอย่างที่เห็นในช่วงท้ายคลิปพยายามตะโกนขอทางคือต้องปั๊มหัวใจคุณยายบนเรือไปด้วยและรีบไปส่งที่โรงพยาบาลให้ไวที่สุดนะคะ โดยต่อมาค่ะวิทยุจราจรเชียงใหม่ ได้โพสต์ภาพและข้อความอัปเดตเมื่อเดินทางไปถึงโรงพยาบาลเทพปัญญาออกแถลงการมาว่าหลังจากที่มีการกู้ชีพและปฐมพยาบาลตั้งแต่จุดที่พบคุณยายจนถึงโรงพยาบาล แพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างสุดกำลังแต่เนื่องจากพบว่าคุณยาย มีของเหลวในปอดและหยุดหายใจเป็นเวลานานนะคะก็คุณยายเนี่ยจากไปตอนเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของวันที่ 6 ตุลาคม
ครับ
เนี่ยนะคะคาดว่าของเหลวในปอดน่าจะเกิดจากการสำลักน้ำเข้าไปด้านใน
อืม
โดยต่อมาทางเพจ PR เชียงใหม่ค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณยายนุพินถายศ วัย 71 ปีจากอุบัติเหตุเรือล่มขณะอพยพนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเศร้าและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะว่ากู้ภัยทุกหน่วยเนี่ยทุกคนเนี่ยช่วยด้วยใจที่เต็มเปี่ยมที่อยากจะช่วยเหลือคนจริงๆเพราะก่อนที่กู้ภัยทีมที่เกิดเหตุทีมที่เรือคว่ำเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคุณยายรายนี้เนี่ย ก็ได้เข้าช่วยเหลือเรือของนายอำเภอฮอด
อืม
คือน้ำตรงนี้มันแรงด้วยอะค่ะเพราะเรือนายอำเภอฮอดก็เกิดพลิกคว่ำเหมือนกันกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เรือจมอยู่เรือจมอีกหลายลำ เฮ้ยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงคนขึ้นมาไอ้บอยมัดเลยดึงคนนี้ขึ้นพี่ ไม่ตอนนี้เรือจมอีกเรือจมอีกสองลำเฮ้ยโดดไป save ผู้หญิงก่อนไอ้บอย อ้าวยกขึ้น เอา เดี๋ยวเอาเรือไว้ที่ก่อน อย่าเพิ่งมีคนเอามือจับหน้าอกอย่างนี้แล้วดึงตัวลงเอามือจับหน้าอกแล้วดึงชูชีพลง
นี่คือนอกจากในอำเภอแล้วมีทีมงานมีชาวบ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะค่ะตกลงไปในน้ำหมดเลยเพราะกระแสน้ำมันแรงมากเห็นคลิปนี้แล้วเป็นห่วงทุกๆคนจริงๆนะคะทีมกู้ภัยทีมจิตอาสาทีมของภาครัฐที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม ครับ
ยังไงต้องให้ระมัดระวังเนาะเอาให้ปลอดภัยทุกชีวิตและเสื้อชูชีพก็สำคัญจริงๆพอเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถช่วยเหลือตัวในอำเภอคือคุณจักรพันธ์ทองอ่ำในอำเภอฮอดทีมงานและชาวบ้านที่นั่งมากับเรือรวม12ชีวิตเอาไว้ได้นะคะ กระแสน้ำมันเชี่ยวมากจริงๆนะจุดเดียวกันเลยที่อำเภอสารภีเชียงใหม่
ครับ
ซึ่งสำหรับเรือของนายอำเภอฮอดแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคะได้นำเรือท้องแบนออกไปช่วยอพยพชาวบ้านกับสัตว์เลี้ยงให้กลับมาอยู่ในพื้นที่พักพิงตรงกองอำนวยการแต่ระหว่างทางค่ะระหว่างมาที่ศูนย์พักพิงเนี่ยเจอกับกระแสน้ำเชี่ยวพัดจนเรือคว่ำเหมือนกันเลยแล้วทั้งหมดบนเรือ12ชีวิตก็ตกลงไปในน้ำณตอนนี้เนี่ยคือช่วยชีวิตคนขึ้นมาได้ครบนะคะแต่ที่หายไปกับน้ำก็คือน้องแมว2ตัวและกระต่ายอีก1ตัวนั่นเองค่ะ
นะตอนนี้ที่อำเภอสารภีเนี่ยค่อนข้างหนักนะคุณผู้ชมสืบเนื่องจากมวลน้ำในตัวเมืองเชียงใหม่เขาลดระดับลงใช่ไหมครับมันก็จะไหลมาที่อำเภอสารภีทำให้ทางจังหวัดต้องออกมาประกาศแจ้งอพยพนะครับแล้วก็เตือนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสารภีให้ยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงนะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของทางมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็พี่น้องกู้ภัยขุนพลรวงข้าวสายเหนือขับรถกระบะยกสูงครับเข้าไปในพื้นที่ตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีประกาศเลยนะใครที่ต้องการจะออกนอกพื้นที่ไปอยู่ตามศูนย์พักพิงสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีครับ
ค่ะ
นอกพื้นที่ ตอนนี้เรามีทีมรถออฟโรดสามารถเคลื่อนย้ายท่านไปยังศูนย์พักพิงที่ทางเทศบาลได้จัดเตรียมไว้ ขอท่านเปิดไฟฉายหรือหน้าจอโทรศัพท์ แล้วส่งสัญญาณให้เรารับทราบด้วยครับ
เนี่ยครับแล้วการสื่อสารมันก็ค่อนข้างลำบากนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมืดหมดเลย ไม่มีไฟให้ใช้นะครับชาวบ้านหลายคนพอได้ยินเสียงปุ๊บก็ทยอยเดินออกมาจากบ้านพักอาศัยมาขอความช่วยเหลือนะครับอย่างที่เห็นเลยแต่ละคนก็อย่างบ้านนี้มีลูกเด็กเล็กแดงก็กระเตงกันออกมานะคนกงคนแก่เดินไม่ไหวเจ้าหน้าที่ก็อุ้มกันออกมานะครับเอาของมีค่าติดตัวออกมาด้วยบางคนเดินไหวก็เดินลุยน้ำออกมาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่นะครับอพยพกันก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับนอกจากนี้ทางทีมกู้ภัยก็ไปที่ชุมชนบ้านกู่แดงแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงอีกกว่า300ครัวเรือนนะครับเพื่ออพยพชาวบ้านออกไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยแบบเร่งด่วนหลังระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทะลักเข้าท่วมด้านในบ้านพัก
อืมค่ะ
บางบ้านแม้ว่าจะมีกระสอบทรายวางกั้นเอาไว้สูงแล้วก็ไม่รอดนะคุณผู้ชมก็ต้องเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็นเอาเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วก็ออกไปกับเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับชาวบ้านสะท้อนเลยนะครับนี่ท่วมครั้งที่2แล้วรอบแรกเมื่อช่วงกันยายนที่ผ่านมาก็ว่าหนักแล้วรอบนี้น้ำมาไวแล้วมันก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
นี่น้ำรอบไหนเนี่ย
ผมโดนรอบสองแล้วครับ
รอบสอง
ใช่ครับ
รอบนี้มาเร็วไหม
มาโหเมื่อคืนนี้มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อ
ประมาณตอนเที่ยงคืนนะครับ
น้ำขึ้นเร็วไหม
เร็วครับพี่เร็วมาก
ก็จะได้เห็นน้ำใจแล้วก็ความช่วยเหลือกันของชาวเชียงใหม่นะคุณผู้ชม
ค่ะ
จุดไหนที่รถพอจะเข้าถึงก็ขับรถเข้าไปรับถึงหน้าบ้านจุดไหนที่รถไม่สามารถเข้าไปถึงคุณผู้ชมครับก็ต้องใช้เรือครับเรือท้องแบนเอาอาหารเอาน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดที่ท่วมสูงหนักๆเนี่ยถึงขั้นต้องเอาช้างไปแจกข้าวสารอาหารแห้งเลยนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตอนนี้คือพระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์นะครับท่านเป็น เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับท่านพาช้างพลายคุณแสนและพลายแสนทัพพร้อมกับควานช้างคู่ใจเดินฝ่ากระแสน้ำนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ข้าวกล่องไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่อยู่บริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าหรือว่าถนนสายต้นยางอำเภอสารพี
อืม ค่ะ
ฝ่าน้ำไปเลย
เออ
นะด้วยความที่ช้างเขาตัวใหญ่ไงนะก็พาเจ้าหน้าที่เข้าไปแบบนี้นะครับพระครูออสบอกเลยนะครับว่าการที่เอาช้างมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นการฝึกช้างให้ช่วยเหลือสังคมการทำงานจิตอาสาเป็นการให้ช้างใช้ประโยชน์จากช้างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเวลาที่ชาวบ้านเขาเกิดวิกฤตแบบนี้
อืมนี่หลายคนชื่นชมมากๆเลยนะคะนะเมตตาของพระครูออสนะคะครั้งนี้ถือว่าดีนะยอดเยี่ยมคือเรามีทรัพยากรเท่าไหร่ที่ช่วยเหลือกันได้ในตอนนี้เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยรวมใจกันเป็นหนึ่งมากๆในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพื้นที่น้ำท่วมนะคะต้องบอกว่าในพื้นที่อำเภอสารพีเนี่ยหนักมากเพราะว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่า1เมตรนะแล้วชาวบ้านเขาบอกนะคะว่าเนี่ยน้ำท่วม2รอบแล้วใน2เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอะไรที่ลงทุนไปฟื้นฟูไปอะค่ะครั้งนี้มันก็พังอีกรอบจนสิ้นเนื้อประดาตัวกันไปหมดแล้วนะคะสถานการณ์น้ำท่วมนะตอนนี้ในพื้นที่ชุมชนบ้านหางแควในหมู่
ครับ ครับ
12 ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารพีเชียงใหม่อะค่ะแม้ว่าบางจุดเนี่ยลดระดับแต่บางจุดค่ะยังท่วมขังความสูงเนี่ยเฉลี่ยกว่า1เมตรทำให้บ้านชาวบ้านกว่า200หลังรวมถึงพื้นที่การเกษตร ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างคุณพี่บรรเย็นวัย 68 ปีหนึ่งในผู้ประสบภัยค่ะ น้ำตารินเลย บอกว่าบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วม2รอบแล้วในเวลา2เดือนเนี่ย ตอนนี้สิ่งของอะไรในบ้านรวมถึงของที่เพิ่งจะซ่อมแซมไปอ่ะ พังเสียหายหมดแล้วค่ะ
ครับ
ก็ใช้คำว่าแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะคะยอมรับว่ารอบ2เนี่ยมันมาไวมากแทบจะขนย้ายข้าวของอะไรไม่ทันหลังจากนี้เอายังไงถ้าเกิดน้ำลดพี่บรรเย็นบอกเลยว่ายังไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาซ่อมบ้านแล้วอะค่ะอยากวอนภาครัฐให้มาช่วยเหลือด้วยค่ะ
ท่วมครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
เออ
ครั้งแรกนั้นเก็บแล้วทำความสะอาดแล้ว
ฮะ
ก็ขึ้นอีกอะ
อืมเห็นตัดพ้อเมื่อกี้ว่าไม่รู้จะนำเงินที่ไหนมาซ่อมแซมเลยเพราะเสียทุกๆอย่างไป
เนาะ ใช่ ไม่มีแล้ว
เออ จากนี้จะยัง
เนี่ย เนาะ
ไงต่อครับคุณแม่
ก็นั่นสิไม่รู้ที่ไหนเขาจะมาช่วยเราหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เนาะ
ท้อไหม
อยู่คนเดียวไม่ได้
อืม
ร้องไห้ <laughs> สงสารลูกอ่ะ
โอ
อืม้
น่าเห็นใจมากๆกี่ครั้งแล้วเกือบจะยิ้มได้รอบนึง
ครับ
ก็มาเจอน้ำท่วมรอบสองอีกอะค่ะข้าวของมันพังหมดเลยอะเป็นกำลังใจให้นะคะเราผ่านมาหลายวิกฤตแล้วเดี๋ยวเราต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้รอบเนาะ ส่วนในพื้นที่อำเภอหางดงค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะที่ต้องรับน้ำจากตัวเมืองเชียงใหม่ทีมข่าวเราเกาะติดด้วยการโทรสอบถามสถานการณ์ในพื้นที่กับนายอำเภอค่ะ นายอำเภอบอกแบบนี้นะคะว่ามวลน้ำจากตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะเอาจริงๆนะมันเริ่มไหลเข้ามาในพื้นที่หางดงอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่กลางคืน 6 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วประมาณสักตี 3น้ำมันไหลมาแล้วค่ะแต่มวลน้ำส่วนใหญ่ก็ไหลลงต่อที่คลองแม่ข่ากับคลองพญาบ้านสัน ยอมรับว่ามวลน้ำมันเยอะมันก็จะมีเอ่อล้นออกมาบ้างได้รับผลกระทบทั้งหมด 3 ตำบลในหางดงก็คือตำบลสันผักหวานศพแม่ขาและ ตำบลหนองตองนะคะก่อนที่น้ำเนี่ยจะไหลลงลำน้ำปิงโดยทางอำเภอเนี่ยจริงๆเตรียมพร้อมก่อนหน้าอยู่แล้วคือการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้นะคะสถานการณ์มันก็เลยไม่ได้น่าเป็นห่วงนักยอมรับนะว่าการเตรียมพร้อมเนี่ยช่วยได้เยอะผลกระทบไม่หนักเท่าที่อำเภอสารภี
อืม
ขณะเดียวกันเพจสถานีตำรวจภูธรหางดงเชียงใหม่ รายงานสถานการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะว่ามีน้ำเนี่ยท่วมถนนเส้น 121 แยกเสมิงแยกกองทรายนะคะคือเส้นนี้นี่เขาบอกว่ามีน้ำแบบท่วมขังบริเวณผิวการจราจรเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
คืออาจจะยังไม่ได้ดูสูงมากนักนะคะตำรวจบอกยังเปิดการจราจรได้อยู่เพียงแต่ว่าพอน้ำท่วมขังแบบนี้เลยอยากจะประชาสัมพันธ์รถเล็กควรใช้ความระมัดระวังด้วย